โอเค อ่ะ อือหือ
สวัสดีครับ วันนี้ครัวสากใหญ่ Channel แล้วครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิป กินนะครับผมกินอะไรมาดูกันนะฮะ เราจะมีเมนู ปูม้าดองน้ำปลานะครับ
ไหนตัวปู
อันนี้สูต
เอาผักออกเอาผักออก
รครัวสากใหญ่เองนะครับอันนี้ใครไม่รู้เติมผักมาให้เนี่ยไอตัวเล็กๆเข้ามา
นี่ปู
ปูอาจจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ
นี่นี่คนนี้เติมผัก
เติมผัก
นี่นี่ตัวเติม เอากินกินกิน
ฮะกินด้วยเหรอ อร่อยเลย
เผ็ด
ไม่เผ็ด แล้วก็อันนี้เป็น นี่กุ้งดองน้ำปลานะครับอันนี้ก็สูตรสากใหญ่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยนะครับผม โอ้โหอร่อยจังเลย
เดี๋ยวจะเอาวันนี้เอา
เดี๋ยวเราเริ่มด้วย
มันอ้วนแล้ว
นี่ก่อน ปูจุกจุก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรสากใหญ่เองนะครับ
อ่ะช้าๆหน่อยแป๊บนึงค่ะโอเค อ่ะ อือหือ
สุดยอดเอาผักไว้ โอเคต่อไปเขาจะเป็น กุ้งดองน้ำปลานะครับนี่ ตัวปวดไปแล้ว สบายแล้ว หวาน
หวานใช่ไหม
ไม่หวานน้ำตาลนะหวานกุ้งหวานกุ้ง
น้ำลายไหลแล้วจ้า ลองเอาห่อผักเนี่ยเอาห่อผักเอาห่อ
ดูกินผักก่อน หัวผักนะ ใครไม่รู้มาทำผักกระจายหมดเลย
ผักกาดแก้ว บรรยากาศก็จะเหมาะกับหมูกระทะมากเลยตอนนี้เพราะว่าหนาวมาก
เพราะว่าสั่งมาแล้วหนึ่งชุด
อืม
จิ้มใส่เข้าไป อันนี้สูตรของเราทุกอย่างเลยนะ
มีแมงวันด้วย
ดูสิ ดูดิปูสดมาก หวานจ่อยเลย
มีกระเทียมโทนด้วยนะในนี้เนี่ย ไหนนะ
มี
นี่ไหน เออ กระเทียมโทน สูตรของเรามีกระเทียมโทนด้วยนะ กรุบกรุบ
รสชาติดีมาก
น้ำลายไหลแล้วจ้า
ปูเยอะ ตากล้องลองไหม
<laughs> ไม่เอาค่ะกินก่อนเลย
ปูรสชาติดี ฟิน แล้วกุ้งอีกที
ไม่ต้องเป่า
มันเป็นสไตล์อ่ะมันเป็นสไตล์
หลงเตียง
รสชาติใช้ได้เหรอ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำ วิธีการ ทำกุ้งกับบัวลอยปลาลงในคลิปให้ดูนะครับ โปรดติดตามชมด้วยนะครับ นะคำสุดท้ายก่อนปิดคลิป กินปูแบบจุกให้ดูก่อน เหมาะกับ อะไรน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมากเลย
ว้ายลมแรงมากเลย
โอเคแล้วถ้างั้นเดี๋ยวยังไงขอสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงวิธีการทำทั้งสองเมนูเดี๋ยว จะอัปเดตลงในคลิป ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ครัวสากใหญ่ Channel ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย